สวัสดีครับผมมีกล่องนี้มา ผมสั่งของมานะครับ นะครับเป็นป้าย ของ แมงมุม ตกตา ของสมวยนะครับ ผมไม่ได้ชื่อสมวยนะครับย่าผมสั่งให้ นี่นะครับเป็นรูปสมเป็นนี่นะครับ ทุกคนดู ภาพเอาเองนะครับ สมวย อ่าเราก็จะมาแกะกัน ดูทุกคน เราเราจะมารีวิววันนี้คน นี่ครับผมอยากรู้จังว่าเราเราได้สีอะไรดูก่อนนะ อ๋อเราได้สีแดงครับทุกคนดู เนี่ยเห็นเปล่าสีแดง แล้วก็ไปเปิดก่อนเพราะมันเป็นกล่องสีแดงแต่ว่าเราก็ต้องได้สีแดงนะ อ่ะถอดปั้งทิ้งไป เฮ้ย พับได้เก็บได้ ใส่ได้ พอดีผมเลยนะ อ่ะผมก็เก็บก่อน มันมีใส่ชาร์จให้ด้วยทุกคนแต่ผมยังไม่ชาร์จนะครับผมผมเก็บไว้ ค่อยเชื่อมนะเพราะมันถ่ายวิดีโอเชื่อมไม่ได้ อ่ะผมก็จะเก็บเดี๋ยวเรามาแกะทองกันต่อนะครับ มาอันนี้เราต้องเก็บนะ อ่ะต่อไป นี่นะครับมันจะเป็นรูป แบบนี้กันหน่อยนะ นี่ แบบอันนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนอันนี้หน่อยนะแต่ว่ามันจะมีทองให้คนได้ยินนะเพราะเรามีไอ้นี่แล้วนะ มันมีแล้ว power bank นะมันเป็นรูป power bank แต่เนี้ยมันเป็นรูป power bank แต่มันมีทองนะ อันนี้ผมสั่งมาเลย เฮ้ยทุกคน นี่โอ้โหอันนี้เราต้องใส่เองนะมันบอก นี่ทุกคนใครอยากได้มั่ง ใครอยากได้คอมเมนต์มาเลย ทอง อ่ะพี่ก็จะมีอันนี้มาด้วยพี่ขายนะนี่นะครับ นี่พี่เล่นเป็นประจำ นะ นี่นะ อ่ะพี่ก็ ดูนะพี่จะเก็บได้ปะพี่สั่งมา พี่เพิ่งสั่งมานะพี่ก็จะเก็บอันนี้ก่อน เก็บทองนะ อ่ะพี่ต้องไปใส่มันแต่พี่ใส่ได้นะ พี่ใส่ได้แต่พี่ต้องเก็บ เก็บก่อนนะเดี๋ยวเราต้องเก็บเยอะเพราะมันเป็นของมีค่า อ่าก็ ปิดนะครับ ปิด อ่าแล้วก็เก็บ นี่อันนี้เราก็สั่งมา อันนี้เราขายอยู่ แล้วก็ขายอันนี้ด้วย แล้วก็เอาของอันนี้ อันนี้ ใครอยากได้ซื้อนี่นะ อันนี้สั่งมา แล้วก็สุดท้ายยังไม่หมดนะครับยังมีอันนี้ นี่นะครับกีตาร์ ครับกีตาร์ ของชิ้นแรกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรีวิวใหม่นะครับบ๊ายบาย